ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลเนาะในยาม เช้าๆเนาะอากาศตอนนี้ก็ ข้างนอกก็ยังครึ้มอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีฝนอีกไหมวันนี้เนาะ แต่เมื่อวานเนี่ยตกหนักมากเลยนะครับในเขตพื้นที่ ที่ลุงตั่นอยู่เนาะ ก็บางพื้นที่ก็ เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับ ก็วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์ หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะก็เป็นการ วิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกเจ็ดเนาะ งวด ที่ผ่านมาเนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะหรือว่ากลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นเอามาวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมเนี่ยก็ เลขเด่นเนี่ยนะครับเด่นนี่มา มาสองตัวเนาะก็คือมาศูนย์เนาะมาศูนย์กับห้านะครับสำหรับเลขเด่นนะครับ ส่วน ชุดสองตัวที่ ลุงตั่นวางไว้ให้เนี่ยก็ ล่างเนาะล่างนี่เข้าทั้งสองกลุ่มเลยเนาะกลุ่ม ทั่วไปเนาะ ก็เข้า ศูนย์ห้าเนาะเข้าศูนย์ห้าแล้วก็ กลุ่มเลขหกตัวเนาะ ก็ได้หนึ่งสามไปเช่นกันเนาะถือว่าชุดสองตัวที่ลุงวางไว้ให้เนี่ยเข้าทาง ท่านที่ ได้ล่างไปเนาะ ทั้งหนึ่งสามแล้วก็ศูนย์ห้าด้วยเนาะ ก็ ขอแสดงความยินดีเนาะกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนกลุ่มตัวเลขเนาะกลุ่มตัวเลขที่ เข้าเนี่ยนะครับได้มาจากทั้งสองสูตรเลยนะ ทั้งสองสูตรนี้มีเนาะ ก็ถือว่า ทั้งสองตารางเนี่ย มาหมดเลยนะครับกลุ่มตัวเลขนะครับก็ งวดวันที่ยี่สิบเนาะ วันที่ยี่สิบกรกฎาคมหกเจ็ดเนาะ ก็ไปดูว่าลักษณะของการวิเคราะห์ ในงวดนี้จะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูการวิเคราะห์ หวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกเจ็ด เนาะ สูตรที่ใช้ในการวิเคราะห์วันนี้ก็ยังเป็นสูตรที่ ใช้ในการวิเคราะห์เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่า สูตรที่ใช้ ยังเดินนะครับ กลุ่มตัวเลขที่ให้ไปยังเดินอยู่เนาะ ก็ เช่นเดิมเนาะก็จะเอาแต่ผลลัพธ์ นะครับสำหรับสูตรเหมือนกันสองตัว จะเอาเฉพาะผลลัพธ์มาลงนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้ มีการเปรียบเทียบกับอีกกลุ่ม เลขกำลังวันเนาะ อันดับแรกนะครับ ผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเนาะช่องที่หนึ่งหรือว่าแถวที่หนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสามนะครับ อ่าแถวที่สองก็ได้สี่นะครับอ่าแล้วก็แถวที่ สามได้แปดเนาะ อ่า รอบนี้ก็จะเอา สามแถวเหมือนเดิมนะครับ อ่าเพื่อให้ง่ายเนาะต่อการ วางชุดสามตัวนะครับ อ่าจากนั้นเนาะก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับแถวที่หนึ่งเนาะสาม สามแล้วก็สี่นะครับส่วนฝั่งนี้ก็เป็น เป็นสองเนาะอ่าเป็นสองอ่าแล้วก็แถวที่สองอ่าแถวที่สองก็ สี่เนาะสี่ก็เป็นห้า อ่าเป็นห้า เป็นฝั่งนี้ก็เป็นสามนะครับ อ่าเป็นสามส่วนแถวที่สาม แถวที่สามเนี่ยแปดอ่าแปดแล้วก็เก้า อ่าส่วน อ่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็เป็นเจ็ดนะครับ อ่า ก็ได้มาเนาะครบทั้ง เก้า เก้าช่องเนาะ อ่าทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับฝั่ง เลขกำลังวันเนาะก็จะแบ่งออกเป็น สองส่วนเหมือนกันนะครับส่วน แถวข้างบนนี่จะเป็นกลุ่มเลขเด่นนะครับก็คืออ่ากลุ่มตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดนะครับแล้วก็ แถวล่างนะครับก็คือตัวที่ มารองจาก แถวแรกเนาะ ตัวที่มาบ่อยที่สุดเนาะตัวแรกก็คือ แปดนะครับแปดเนาะแล้วก็เก้า ตามด้วยศูนย์นะครับ ส่วนตัวรองนะครับ รองลงมาก็จะมี มีห้า อ่ามีห้ามีสอง มีสี่ อ่าแล้วก็หก เนาะตามลำดับนะครับ อ่าจากการสังเกตเนาะ ก็จะมีตัวเลขที่เหมือนกันเนาะก็จะมีสองเนาะ มีสองมีสี่ อ่า มีห้าเนาะอ่าแล้วก็แปด แปดเก้าเนาะอ่าหลักจากนั้นเราก็มา สามารถเอามาวางเป็นเลขเด่นได้เลยนะครับ ก็มา วางเด่นกันเนาะเด่นก็จะมี มีสอง มีห้า มีแปด อ่าแล้วก็เก้านะครับ อ่าทีนี้ก็มา จับชุดดูนะครับ จับชุดนี้ก็ เป็นอ่าชุดสองตัวนะครับจะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่า สองเก้า อ่าสี่สองเนาะ สี่สองสี่เก้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหกเนาะ ห้าแปด ห้าเก้า หกเก้า อ่าแล้วก็เก้าแปดเนาะ <coughs> อ่า ทีนี้มาดูสามตัวนะครับ สามตัวก็จะมี อ่า สอง สี่ เก้า สี่ ห้าแปด เจ็ด สี่สอง แปด ห้าสี่ แล้วก็ เก้าหกเก้านะครับ อ่า นี่ก็เป็นตัวเลขเนาะที่ได้จากการวิเคราะห์จากสองตารางนี้นะครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์อ่าทั้งสองตารางแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ อ่าลุงตั่นวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้ อ่าแต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการวิเคราะห์ ในรอบนี้นะครับหรือว่าคลิปนี้เนี่ยก็ยังเอาสูตรที่เคยวิเคราะห์ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับมาวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่า สูตรที่ใช้ในการ วิเคราะห์อยู่ตอนนี้นะยังเดินนะ งวด ล่าสุดเนาะก็มาล่างนะครับทั้งสองกลุ่มเลยนะครับก็เลยต้องเอา สูตรในลักษณะนี้มาวิเคราะห์ต่อเนาะก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ